สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็มาหาปลาในสระน้ำด้วยครับผม
มีคนนะครับเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็สูบปลาเสร็จแล้วครับพากันลงปลาจับปลาด้วยครับ
บ่หนาวแล้วครับมื้อนี้อันอันทีมงานบอาบน้ำครับ
อ่าทีมงาน ทีมงานจับปลาปลาหน่อยมาให้ครับผม
น้ำบ่อาบครับน้ำ
ปลาซิวครับผม ทีมงานลงแล้วครับอ่าท่านก็ขึ้นไปครับ
ทีมงานน้ำบ่อาบ
เก็บปลาขึ้นไปนะครับผม นี่ครับผม วิถีบ้านๆครับผมบ้านนอกของเราครับผม ช่วงนี้ก็อากาศ หนาวครับผมช่วงเช้า อ่าแปดโมง แปดโมงครึ่งเนี่ยครับ อากาศยังเย็นอยู่ครับผม อากาศเย็นสบาย นี่คือการจับปลาครับผมแบบวิถีบ้านเราครับ ปลาในสระ พี่น้องครับผม อากาศสบายลมเย็นแรงครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วครับผมพอในพี่น้อง